สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการนะครับใช้แอปในการประเมินโค้ดผิวนะครับสำหรับเครื่อง Ageloc Me นะครับวิธีการที่เราจะรับโค้ดนะครับก็คือเราเข้าไปที่แอป ที่ชื่อว่า My New Skin นะครับสามารถดาวน์โหลดได้จากใน Play Store แล้วก็ App Store นะครับเมื่อเราดาวน์โหลดเข้ามานะครับเราก็ทำการล็อกอิน เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับเรากดขีดซ้ำขีดทางด้านซ้ายบนนะครับแล้วเราเลือกตรงเมนูอันที่2นะครับการค้นหาเบต้านะครับแล้วกดตรงคำว่าคำเชิญเบต้า เมื่อเราเข้ามาที่หน้าคำเชิญเบต้านะครับสังเกตทางด้านขวาจะมีคำว่าคำเชิญใหม่ เรากดตรงเลือกคำว่า Vera Skin Consultation นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะระบุได้ว่าอันนี้เราจะส่งนะครับเป็นลิงก์สำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือว่าจะเป็นกลุ่มใครก็ใช้ได้นะครับเราก็อาจจะเลือกนะครับ แล้วก็ชื่อผู้ให้คำปรึกษานะครับสมมุติใส่ว่าเป็น X นะครับ ตรงนี้นะครับเราเลื่อนลงมานะครับจะมีบรรทัดนะครับตรงขั้นตอนการแนะนำอันนี้คือสำหรับเราจะไปเป็นที่ปรึกษานะครับผลิตภัณฑ์ทั่วไปนะครับแต่ถ้าเราต้องการสำหรับ Ageloc Me นะครับเราแตะขึ้นมาจะมีเลือกนะครับเราเลือกคำว่า Ageloc Me ครับ นะครับแล้วเราค่อยกดต่อไป เมื่อเสร็จเรียบร้อยเราจะได้ลิงก์ครับเราก็กดคัดลอกลิงก์อันนี้ครับนะครับส่งไปนะครับสมมุติผมอาจจะส่งไปนะครับลิงก์นะฮะ เราลองแตะดูที่ลิงก์เองก็ได้นะครับ ซึ่งเมื่อเราเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะเข้ามาสู่ Vera นะครับเราก็กดดำเนินการต่อ นะฮะอันนี้ก็จะพูดถึงตัวเครื่องมือนะครับให้คำปรึกษาทางด้านผิวของ Ageloc Me นะครับเราก็กดนะครับลูกศรทางด้านขวานะครับ แล้วก็เริ่มรับคำปรึกษาครับ เราก็กดติ๊ก3ช่อง หลังจากนั้นกดตกลง นะครับแล้วก็ใส่ชื่อนะครับเราสมมุติเป็น X แล้วเราก็กดดำเนินการต่อครับ เขาถามว่าคุณมี Ageloc Me หรือยังเรามีแล้วนะครับ เขาก็จะถามว่าอายุเท่าไหร่นะครับก็ใส่ช่วงอายุของเรานะครับเพศ นะครับเราคนเป็นคนผิวอะไรนะครับแล้วก็จะมีชาวไทยด้วยนะครับ เราเลือกชาวไทยครับแล้วกดดำเนินการต่อ จากนั้นเขาก็จะให้ทำการถ่ายภาพนะครับซึ่ง เราจะต้องนะครับ ถ่ายรูปนะครับเซลฟี่ตัวเองนะครับโดยที่รูปเนี่ยที่เราถ่ายเนี่ยจะต้องไม่ใส่แว่นตานะครับแล้วก็ ไม่มีเมคอัพ นะครับแล้วก็ขยับนะครับผมอย่าให้บังบริเวณผิวหน้านะครับ แล้วก็กดเริ่ม สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือเขาจะให้เรานะครับเลือกรูปนะครับเราควรจะถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็ เก็บไว้ในมือถือนะครับเป็นรูปที่ไม่ควรจะผ่านแอปในการแต่งรูปนะครับเป็นรูปหน้าสดเรานะครับแล้วเราก็กด Upload Photo ครับ ซึ่งก็จะเป็นรูปนะครับขึ้นมาเป็นรูปล่าสุดนะครับ นะครับก็จะขึ้นคะแนนนะครับว่าสกอร์ของเราเนี่ยนะครับค่าที่ดีควรจะอยู่ที่ 80 คะแนนขึ้นไปนะครับเขาก็จะบอกว่าจุดด่างดำของผมเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 83 คะแนนก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับริ้วรอย 83 นะครับริ้วรอยไม่เยอะนะครับแต่โครงสร้างผิวอาจจะเริ่มมีความหย่อนคล้อยนะครับก็ได้คะแนนที่ 70 นะครับ ความหมองคล้ำริ้วรอยหมองคล้ำนะครับ 85 ก็คือค่อนข้างดีโดยเฉลี่ยนะครับสภาพผิวของเราเนี่ยเทียบเท่ากับคนอายุ 34 นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะดูได้นะครับว่า นะครับจุดด่างดำของเราเนี่ยนะครับอยู่บริเวณจุดไหนบ้างนะครับ ริ้วรอยนะครับช่วงที่มีปัญหานะครับก็อาจจะมีบริเวณช่วง ตรงหน้าผากนะครับแล้วก็ใต้ตานะครับ แล้วเราก็แตะที่โครงสร้างผิวนะครับของเรานะครับว่าจุดที่เริ่มมีความหย่อนคล้อยนะครับ แล้วก็ รอยคล้ำนะครับก็จะมีบริเวณใต้ตานะครับ หลังจากที่เราเรียบร้อยนะครับเราต้องการที่จะนะครับดำเนินการต่อเนี่ยนะครับ เราก็ แตะที่เมนูนะครับ คราวนี้เขาก็จะมาในช่วงสอบถามในเรื่องของไลฟ์สไตล์นะครับ ข้อมูลชีวิตประจำวันของเรานะครับปกติเราใช้ผลิตภัณฑ์นะครับประจำสัปดาห์มีอะไรบ้างนะครับผมใช้ cleanser นะครับมีสครับผิวนะครับเป็นรายสัปดาห์โทนเนอร์ไม่ได้ใช้นะครับใช้เซรั่มนะครับ แล้วก็มอยเจอไรเซอร์นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ใช้ส่วนใหญ่ แล้วก็คุณเจอแสงแดดนะครับแต่ละวันแค่ไหนประมาณ 1-3 ชั่วโมงนะครับ ปกติคุณทาป้องกัน SPF ก็คือแสงแดดเนี่ยนะครับด้วยผลิตภัณฑ์อะไรบ้างก็จะมีครีมกันแดดกับมอยเจอไรเซอร์นะครับ กดดำเนินการต่อครับ ปกติคุณเจอมลภาวะประจำวันอะไรนะครับระหว่างวันบ้างปานกลาง คุณดื่มน้ำวันละกี่แก้วนะครับของผมก็ประมาณ 3-5 แก้ว คุณให้ระดับความเครียดของคุณอย่างไรนะครับปานกลาง ปกติคุณนอนหลับวันละกี่ชั่วโมงนะครับของผม 6-8 ชั่วโมง คราวนี้ก็จะสอบถามเรื่องของสภาพผิวนะครับคุณเป็นคนผิวแพ้ง่ายไหมของผมปานกลาง นะครับคุณจะอธิบายผิวของคุณอย่างไรของผมเป็นคนผิวมัน ปัญหาผิว นะครับ จุดที่ต้องได้รับการดูแลนะครับเขาก็จะบอกว่าตอนนี้ ผมมีอยู่ 3 ปัญหานะครับเรื่องของผิวมีความหมองคล้ำเล็กน้อยผิวคล้ำนะครับแล้วก็รูขุมขนนะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อ คุณมีความกังวลอะไรบ้างจุดไหนที่เราต้องการการดูแลนะครับผมอยากได้เรื่องริ้วรอยนะครับแล้วก็ อยากให้ลดความหมองคล้ำผิวกระชับขึ้นนะครับ จุดที่ต้องการดูแลความหมองคล้ำพิเศษนะครับรูขุมขนนะครับรอบดวงตาอยากหมดเลยนะครับควบคุมความมัน ผิวแพ้ง่ายอันนี้ไม่ต้องก็ได้สิวไม่มีนะครับสภาพผิว นะครับ แล้วก็สุขภาพผิวโดยรวมดำเนินการต่อครับ อันนี้ก็คือที่เราต้องการนะครับให้อยู่ในผลิตภัณฑ์นะครับเซรั่มแล้วก็ตัวครีมของตัว Ageloc Me นะครับเรากดดำเนินการต่อครับ แล้วก็ความต้องการเฉพาะนะครับสามารถที่จะเลือกเพิ่มเติมได้ คุณต้องการนะครับมอยเจอไรเซอร์ให้มีกลิ่นหอมไหมนะครับก็ เราอยากได้เราสามารถเลือกได้นะครับว่าอยากให้หอมทั้งตัวกลางวันกลางคืนหรือว่าหอมเฉพาะตัวกลางวันกลางคืนอาจจะแบบไม่ต้องการให้มีกลิ่นนะครับหรือทั้งหมดไม่ต้องการของผมได้หมดนะครับ เขาก็จะถามต่อว่ามอยเจอไรเซอร์ที่คุณต้องการตัวกลางวันนะคุณอยากได้แบบไหนนะครับ บางเบาไปถึงเข้มข้นนะครับหรือว่าชอบแบบเข้มข้นของผมชอบแบบบางเบานะครับ แล้วเขาก็จะมีบอกว่าผลิตภัณฑ์ที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นโลชั่นฟื้นฟูผิวนะครับมีผสมน้ำหอมมี SPF 25 แล้วก็มีค่า PA บวกๆนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่แนะนำก็คือมอยเจอไรเซอร์เนื้อครีมบางเบานะครับ ผมอยากได้เนื้อบางเบานะครับ สำหรับกลางคืนนะครับอยากได้เป็นเจลครีมหรือว่าอยากได้เป็นโลชั่นเจลนะครับผมขอเลือกเป็นโลชั่นเจล นี่ก็คือโค้ดนะครับที่ผลิตมาเพื่อ X เลยนะครับผลิตภัณฑ์โค้ดผิวของผมก็คือ N5VT5B นะครับผมจะเซฟโค้ดอันนี้ไว้นะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อ นะครับ รายละเอียดนะครับเขาก็จะบอกว่าเซรั่มตัวนี้เนี่ยนะครับทำมาเพื่อช่วยเรื่องอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เก็บเอาไว้อ่านได้นะครับหรือว่าเซฟไว้ก็ได้ แล้วก็อันนี้คือตัว Moisturizer นะครับ ส่วนสำหรับนะครับที่เขาจะแนะนำก็คือในตัว Ageloc Me เนี่ยจะไม่มีตัว Cleanser นะครับเขาก็จะแนะนำว่าผิวผมเนี่ยควรจะใช้ AgeLOC Gentle Clean and Tone นะครับแล้วก็โค้ดผิวนะครับสำหรับ Ageloc Me ครีมของผมเนี่ยก็คือ N5VT5B นะครับซึ่งราคาเนี่ยก็จะเป็นราคา retail อยู่นะครับคือ 6,358 บาทนะครับแต่สำหรับราคาสมาชิกก็จะอยู่ที่ประมาณ 4,450 บาทนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นลูกค้าเนี่ยเราสามารถที่จะกดใส่ตะกร้าได้เลยนะครับ กดใส่ตะกร้า นะครับ แล้วก็จะไปที่หน้าชำระเงิน นะครับ ซึ่งถึงจุดตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราเป็นสมาชิกเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะนะครับ ล็อกอินนะครับเพื่อจะได้ราคาสมาชิกนะครับตอนนี้เรากดดำเนินการต่อ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ สำหรับเป็นผู้มุ่งหวังนะครับหรือเป็นคนใหม่เนี่ยถ้าเกิดเขาไม่สมัครสมาชิกนะครับเขาก็จะซื้อในราคาปลีกนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติเขานะครับสร้างบัญชี นะครับ ในการใช้งานเนี่ยก็คือจะกรอกข้อมูลนะครับ ชื่อนามสกุลภาษาไทยภาษาอังกฤษเบอร์มือถืออีเมล รหัสสมาชิกนะครับ อันนี้ก็คือเท่ากับเป็นการสมัครสมาชิกนะครับ เพื่อจะเป็น ทีมงานของเราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ก็สามารถที่จะให้เขาสมัครได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเองลองฝึกนะครับ ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับ เกิดลูกค้าที่มีความรักแล้วก็ประทับใจ เพราะว่าจะได้สูตรครีมที่เป็นสูตรผิวนะครับ เฉพาะบุคคลของเขาเองจริงๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะทำให้ทุกคนเองนะครับ มีความเข้าใจในตัวผลิตภัณฑ์ Ageloc Me มากยิ่งขึ้น ขอบคุณครับ